ต้นเตี้ยๆ ต้นเตี้ยๆ อันตุ๊กกี้ ต้นเตี้ยๆ ท่อขาเข่ากับบ่ท่อความสูงอ่ะ เป็นข้าวนอกฤดูกาลที่สวยงามมากนะคะ พี่น้องนะคะ เป็นต้น เป็นวิธีเกี่ยวข้าวของชาวนาช่วงที่หลังจากข้าวนาปีผ่านไปแล้วก็จะเป็นนาปรังเนาะพี่น้องนะคะ ก็จะเป็นนาปรังเนาะ ทำให้บรรยากาศไม่มีคำว่าตกงานของชาวอีสานแล้วตอนนี้นะคะ ทุกวันนี้เขาจะหันมาทำนาปรังกันหมดแล้วนะคะ เนื่องจากข้าวนาปีก็มีแค่ครั้งเดียว ชาวนาไทยก็หันมาทำทุกฤดูกาลให้มีประโยชน์ ทุกฤดูกาลให้มีประโยชน์นะคะ ด้วยการทำนาปรังกับนาปีนะคะ ทุกๆ ฤดูจะบ่ให้พื้นที่ว่างเปล่านะคะ สระน้ำก็จะเอาไว้ใช้ในการสูบน้ำขึ้นมาใส่ข้าวนาปรังนะคะ หรือถ้ามีหนองมีคลองนะคะ ข้างหน้าเราเนี่ยจะมีหนองมีคลองเยอะมาก เขาจะต้องไล่น้ำมาตามคลองเนาะ เราคิดว่าเขาปล่อยน้ำมาตามคลองนะ เขาถึงปลูกข้าวนาปรังได้เยอะขนาดนี้เนาะ เขามีหนองสาใหญ่ แล้วก็มีคลอง มีคลองแล้วก็มีหนองสาใหญ่ด้วยนะคะ พร้อมที่จะทำนาได้ทุกฤดูเนาะ ไม่ว่าจะเป็นฤดูของนาปรังของนาปีเนาะพี่น้อง สวยงามมาก โอ้ เขาสิแล่นใส่ เขาสิแล่นใส่หม่องเลยเด้พี่น้อง ตรงที่เอาบ่ถึงไหม เขาจะมาหักเอาตรงที่เอาบ่ถึงให้หมดเลย เขาจะมาเก็บ เก็บรอบนี้ไป เนี่ย เก็บรอบนี้ไป เนี่ย ตรงเนี้ยที่เอาไม่ได้นะ เขาจะวนกลับมาเอาเนี่ย แต่ตรงที่มุมตรงนี้เอาไม่ได้ก็คือ เอาเคียวมาเกี่ยวเอาเนาะ ตรงนี้นะ เอาเคียวมาเกี่ยวเอา เหลือนิดหน่อย เอาเคียวมาช่วยลดนิดหน่อยเนาะ เมื่อกี้เราขยับกล้องเพราะว่าเราขยับให้เขาทำงานสะดวกเนาะเพราะว่า พื้นที่มัน ก็บ่ได้กว้างขวางปานใดเดี๋ยวยายหอมคิดว่า สิเดินไปอยู่ในร่มตรงนั้นดีกว่า ดูสิพี่น้องดู เผื่อเราจะได้รับลมบนบ้างเนาะ คุณตุ๊กกี้ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ เหลืองเต็มทุ่งเลยนะคะต้นเตี้ยๆเอง อันคุณตุ๊กกี้ต้นเตี้ยๆถึงขาเข้านี่ไหม เนี่ยเพียงขาเข้านี่ได้เกี่ยวล่ะ นะ เดี๋ยวเราขยับไปหาร่มก่อนเนาะ เมื่อกี้นี่ยายหอมขยับ ไป ขยับหลบทางให้รถเขา ขับสะดวกเนาะเมื่อกี้นี่ สวยงามมากนะพี่น้องดู